ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
พี่พีทเดี๋ยวจะมี Happy Birthday พี่พีทลองได้แค่นี้ค่ะ Happy Happy Birthday พี่พีท Happy Birthday พี่พีทได้แค่นี้ก่อน Happy Birthday พี่พีท ได้มีแสงไฟด้วยนะก็ให้แสงสวยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ ลองได้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน ตอนนี้ก็200คนนะคะ200คน ขอท่อน ขออะไรนะคะ ขอท่อน5นาทีใช่ไหม5นาที ไม่ได้ แต่มันได้ดัง Happy Birthday พี่พีท แล้วก็อะไรนะ Happy Birthday พี่พีท พี่อะไรไม่รู้ Happy แล้วก็อะไร Happy Happy อะไรไม่รู้ โอ้ย เดี๋ยวก่อน เสียงสูงแม่ไม่ถึง Happy Birthday พี่พีท Happy Birthday เดี๋ยวนะ Happy Birthday พี่พีท ถึงไหมคะ พี่พีท พี่พีท ถึงไหม ถึงนะ <laughs> พอใจยัง Happy Birthday พี่พีท เสียงไม่ดีเลยวันนี้ เห็นไหม B O B E W เห็นไหมทำตามคำขอมาเลย น่ารักไหม คุณอะไรนั่งหนาเนี่ย อะไรกันคะ พอดีหูหนวกตาบอด อุ๊ย บาร์บี้เริ่มสลายแล้ว อุ๊ย ใส่อย่างนี้ไปเดินห้างนะ บาร์บี้นะ แล้วก็ใส่ชุดนะ อุ๊ย ใส่ชุดสีม่วงเป็นบาร์บี้สวย แก้มบุ๋มไม่เล่นมั้งคะ ไม่เล่นละคร ไปเล่นละครทำไมแล้วคะตอนนี้ โอ้ทำงานดีกว่า ตอนนี้เราคือเจ้าของช่อง เราเล่นยังไงก็ได้ ไม่มีใครมาบังคับเรา พอเราเล่นละครปุ๊บ <coughs> เราเล่นดีผู้กำกับไม่ชอบก็บังคับเราอีก โอ้ยปวดหัว เราก็เลยเป็นเจ้าของช่องเองเลยตอนนี้เล่นละครเลย เล่นละครก็คือเล่นอะไรก็ได้ ไม่มีใครว่าเรา แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว เนาะ มีความสุข แฮปปี้แล้ว ไม่ต้องเล่นแล้วละคร เล่นละครก็มี แต่ก่อนเล่นละครก็เนาะ อะไรก็ โอเคนะ ไม่พูด สวัสดีนะคะ238คน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน คนอะไร <laughs> มอน เมื่อไหรจะกลับโพหักแวะไปบ้านพี่เนาะ ทำอะไรกินกันดีกว่าเนาะ นะน้องมอนเดี๋ยวกลับโพห่างเนาะยังไงเราก็คนโพห่างเนาะ คิดถึงตอนเด็กๆเนาะมนเนาะ สนุกสนุก ชอบแม่และทัศนคติ ขอบคุณมากนะคุณทิพย์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชมเชยคำพูดดีๆมากเลยบางครั้งนะ แบบคำพูดมันก็ทำให้เรามีความสุขเนาะ คืนนี้ร้านไหนแม่เมื่อคืนไปแล้ว2 ร้าน คืนนี้ต้องพักผ่อนพรุ่งนี้มีงานแล้วก็ต้องขับรถไปหาแม่ที่ราชบุรี อยากค้างด้วยแหละ แต่ว่าถ่ายงานถ่ายทู ประมาณอุ้ยไม่ได้เลยต้องกลับ ถ่ายทูเสร็จบ่าย 3 5 โมงเย็นมีนัดคุยงานพรุ่งนี้ เอ้ย วันที่27ทั้งแบบสองอย่างเลย สีผมสวยบาร์บี้ค่ะ บาร์บี้เมืองไทยค่ะ บาร์บี้